สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax นะคะอ่าวันนี้ลูกค้า Hyundai H วัน ค่ะมาใช้บริการ อ่า ตัวนี้จะเป็น Hyundai H วัน ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลย ตัวนี้ นี่ ตัวนี้เขาจะตรงรุ่นเลยนะคะ ติดอยู่กับยาง Nexen ค่ะ ที่ติดมากับรถตอนออกป้ายแดงเลยค่ะ ตัวนี้อ่ะยางก็จะเป็น สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก ค่ะ เป็นขอบ สิบหก ค่ะ กว้าง หก นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ตจะอยู่ที่ ห้าสิบหก นะคะ ออฟเซ็ตที่ ห้าสิบหก นี่ก็คือถ้าค่าถ้าค่ายิ่งมาก ก็คือล้อมันจะหุบเข้านะคะ อ่า Hyundai H วัน เนี่ยค่ะ สามารถใส่กับทุกล้อของ H วัน ได้เลย อ่า ใส่ได้ทุกทุกรุ่นของ H วัน นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ inbox เข้ามาสอบถามราคากันก่อนได้นะคะ รับประกันค่ะล้อแท้ไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งไม่ทำสีแน่นอนค่ะ เดิมลูกค้าน่าจะเป็นปี สองพันสิบหก แต่ตัวนี้มาเปลี่ยนเป็น ตัวใหม่ล่าสุดเลยปี สองพันยี่สิบ โอ้ยสวยดูยางก็ยังมีตุ่มอยู่เลย ในราคาเร้าใจย่อมเยาแน่นอน ดีกว่าเบิกศูนย์แน่นอนค่ะ เบิกศูนย์ยังไงก็ต้องมีหลัก เจ็ดแปดหมื่นนะ เดาไปเลย อย่างน้อยๆต้องมี อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ